สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องเอ่อบ่าววิทย์ปั้นข้าวเหนียวครับ ตอนนี้กำลังสิเดินทางไป ตลาด วีฟู้ดมาร์เก็ต อยู่ไทรน้อยครับ บางกรวย ไป หา อ่า อ้ายเด่นชัย กับ นิตยาสารคาม ลาวัลย์จันทร์เพ็ญ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ เอ่อ ก็อีกบ่ไกลปานใดประมาณสักเกือบยี่สิบโลน่าสิฮอดเพิ่น หวังว่าสิทันการขึ้นเวทีของเพิ่นอยู่ ออกจากบ้านครับพระรามสองบ่ ไกลปานใดจากนี้ไปก็เลยบ่ฟ้าวกลางคืนรถก็บ่ติดปานใดครับ เดี๋ยว ไปฮอด เอ่อ บริเวณงาน เดี๋ยวสิถ่ายรูปถ่ายคลิป มาฝากมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เอ่อ ตอนนี้ฮอด เพิ่งถึง วงแหวน อืม เขาเอิ้นวงแหวนหยังบุครับบ่จัก แต่ว่าเป็น ถนนเส้นกาญจนาภิเษกตัดถนนเพชรเกษมครับ อยู่ช่วงบางแค รถบ่หลายครับ รถ เพราะว่าช่วงนี้มันสิเข้าสามทุ่มแล้ว รถบ่หลายปานใด ถ้ายามกลางวันก็ติดแหน่ครับช่วงนี้ติด ติดหนักเลยล่ะ อ่าเนี่ย เอ๊ะแต่รถไฟตัวนี้นี่ขี่มายามใดก็เห็นมันจอดอยู่นี่มันบ่ไปไสมาไส รถไฟฟ้า บ่เคยขึ้นจักเทื่อ มาอยู่กรุงเทพก็สิบกว่าปีแล้วสิบเกือบยี่สิบปีแล้ว บ่ได้ขึ้นจักเทื่อ ขึ้นบ่เป็น ขึ้นรถเมล์ก็วิ่ง เบิดยาดมสองสามหลอดพู้นแหล้ว ไปเรื่อยๆครับ มาคนเดียวบ่มีหมู่ ไปหาหมู่ข้างหน้า หมู่แต่กี้พากันเลาะหลายหลายนำกัน พากันเอาลูกเอาเมียเบิด เอาลูกมีลูกมีเต้าเบิด เหลือแต่เจ้าของครับโสด ออกบ้านปุ๊บโสดโลดครับ มีแต่อยู่บ้าน <laughs> ตอนนี้เราเฮาฮอดอยู่จุดตัดระหว่าง ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง วนสายหนึ่งไปอีกจักหน่อยหนึ่งก็เป็น วงแหวนเป็นตลิ่งชันแล้ว ตลิ่งชันถนนบรมราชชนนีก็สิเข้าบางบัวทอง บางเอ้ยบางใหญ่ก่อนเนาะบางใหญ่ เข้าบางใหญ่แล้วก็ฮอดเลย ฮอดไทรน้อยเลยไปหน่อยหนึ่งก็ฮอดไทรน้อยวัดลาดปลาดุก รถบรรทุก เสียงเทอร์โบดังฟิวฟิว อาชีพรถบรรทุกต้องขับกลางคืน มันสิไปง่ายมาง่าย กลางเว็นสิรถหลายแหน่ มื้ออื่นครับ มีมื้ออื่น มื้ออื่น เอ่อ ว่าสิไปเบิ่งคอนเสิร์ตสิงห์ เอ้อ สิงห์บ่ บ่แม่น บ่แม่นสิงห์ครับ คอนเสิร์ตลีโอครับ มีบอม นันทชัย คะแนน คะแนน แล้วก็อีก อีกคนหนึ่งอิหยังน้อผมจำชื่อบ่ได้ อยู่ไมอามี่บางปูครับ ผมว่าสิไปอยู่ ก็น่าสิไปละ นัด นัดกับบอมไว้แล้ว ไปจักคราวครับ เลาะดึกบ่ได้ เลาะดึกติดต่อกันหลายมื้อบ่ได้ครับ ปวดหลัง เฒ่าตามสภาพอายุ นี่กำลังฮอดเส้น จรัญสนิทวงศ์สิบสาม ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ บ่ได้ฟ้าวครับ เพราะว่างานทางกรุงเทพเพิ่นเล่นก็เล่นอยู่ประมาณ ขึ้นเวทีอยู่ประมาณสามทุ่มนี่ล่ะ ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆเพิ่น เอ่อ เล่นเร็วก็สิเป็น วงเปิด เปิดหัวเนาะ เขาเอิ้นเปิดหัว ครับ บ่เคยเดะครับ บ่ค่อยได้ ไลฟ์สด แล้วบ่เคยได้ถ่ายคลิปแล้วก็เว้าจั่งซี้จักเทื่อ ลองเบิ่งครับคลิปแรกครับ คลิปแรก แล้วก็สิพยายามเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ให้ติดตาม สิพยายามสรรหาสิ่งที่มัน น่าติดตาม ความบันเทิงครับ ไปเที่ยวแหน่ ไปหั้นแหน่ ไปนี่แหน่ ก็เดี๋ยวถ่ายลงให้เบิ่ง เฮ็ดไปครับตามประสา เฮ็ดเล่นเล่นหัวหัวไป เห็นเขาเจ้าเฮ็ดหลายก็ลองเฮ็ดนำเพิ่นเบิ่ง จากบ้านมานี่ก็ ตอนนี้ก็ประมาณห้าหกนาทีครับ แล่น เอ่อ ถือว่าบ่ ไกลบ่ไกลเนาะ ห้าหกนาทีแล่นได้ไกลเติบอยู่ ยี่สิบแปด แล่นได้ประมาณน่าสิยี่สิบแปดกิโลแล้วมั้งครับ จากนี่มาหั้นประมาณยี่สิบแปดกิโล โอ๊ย บ่ถึงมั้งหรือมันจั่งใด เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวสิตั้งเลขใหม่ลองเบิ่งครับ แต่ว่าเห็นป้ายมันยี่สิบแปดกิโลเมื่อกี้ จัก จักถนนกาญจนานี่มัน ฝั่งตะวัน อันนี้เอิ้นฝั่งตะวันตกบ่ เขา มันเริ่มจากไสบ่รู้ คลิปนี้ยาวๆยาวไปจน เอ่อฮอดทางเข้า สิฮอดทางเข้างานพู้นละ เราสิตาม เส้นทาง ตามความฝัน ตาม จุดหมายครับที่เราสิไป คืองานคอนเสิร์ต บ่รู้ว่าเป็นงานคอนเสิร์ตหยังครับแต่ว่า เป็นงานคอนเสิร์ต เว้าเป็นงานคอนเสิร์ตเด่นชัย วงศ์สามารถ นิตยาสารคาม ผู้ว่าจ้างจ้างมาร่วมกันบ่หรือจั่งใด จ้างมาสามคนครับสามเบอร์เห็นป้ายขึ้นอยู่ คิดฮอดครับบ่ได้พ้อเลาโดน แต่สมัยเพลงเพิ่นอ้ายมีเขาเจ้ามีอ้าย นำเพิ่นก็แทบทุกคืนครับไปซุคืน แต่กี้อายุบ่ทันหลายเนาะ ขยันนำเดะนำซุคืนซุคืน ซุมื้อบ่ค่อยได้ไป กับอีกอย่างหนึ่งเพิ่น สิ งานลำแหน่เพิ่นก็สิเบาเบาลงครับเพิ่นไปเน้นเรื่องธุรกิจครับธุรกิจอ่าอะไหล่รถยนต์ อะไหล่รถยนต์ เอ่อมือสองหรือว่ามือหนึ่งครับผู้ใดขาดผู้ใดสนใจครับ เดี๋ยวสิ ขึ้นเบอร์โทรไว้ใต้คลิป เบอร์โทรสำหรับร้าน เอ เอส อะไหล่ยนต์หรือเปล่าชื่อเพิ่น ของอ้ายเด่นชัย วงศ์สามารถครับ ตั้งอยู่อุบลหรือเปล่าร้านเพิ่นก็อยู่อุบลแหล้วเนาะแต่ว่าสถานที่ตั้งผมบ่ แน่ใจว่ามัน ตั้งอยู่ไสแต่รู้แต่ว่าอยู่อุบลนี่แหละ ผมเองก็บ่ค่อยได้ไปจักเทื่อ บ่ค่อยได้เมือบ้านว่าซะอุบลก็ได้มีแต่เลาะไปทางอื่น มีปี ใหม่นี่ล่ะสิฮอดปีใหม่ปีเก่า ปีเก่าอาจสิไปเลาะไปอุบลครับปีใหม่บ่รู้ว่าสิอยู่ทางไสนครพนม จังหวัดเลยบ่หรือไสแหน่บ่จัก เบิ่งสถานการณ์โรคโควิดก่อน ขณะนี้เรามาเก้านาทีแล้วครับ ก็ยังทันฮอดครับจากบ้านคลิปนี้ถ่ายมาจากเอ่อออกจากบ้านมาน้อยหนึ่งล่ะผมตั้งคลิปไว้ถ่าย รถก็ถือว่าบ่หลายครับ ถนนในกรุงเทพสิแล่น ยากแล่นง่าย ขึ้นอยู่กับนี่ล่ะรถหลายบ่หลายล่ะกับอีกอย่างหนึ่งก็สิบล้อเนาะ สิบล้อมัน บ่สิมักแล่นเลนซ้ายปานใดครับเพราะว่าแล่นเลนซ้ายมันสิบ่ ทางบ่ดีแล้วพากันแล่น แล่นแล้วสิมาแล่นเลนสองเลนเลนสองเลนสามครับเป็นทุกเส้นทางครับ รถบรรทุก ปกติรถบรรทุกเขาให้แล่นวิ่งซ้ายเนาะวิ่งชิดซ้ายเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้ วิ่งระหว่างซ้ายกับขวา ดีครับซุมื้อนี้ไปไสมาไสกินเหล้าเมายาด่านบ่มีแหน่ก็ ก็บ่ค่อยได้ระวังปานใดแต่ว่าก็สายตาไกลไกลเอา น่าสิรถเกิดอุบัติเหตุมั้งครับเพิ่น อ๋อ รถเสียมั้งครับ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งแนมบ่เห็นไกล สิฮอดแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว เที่ยวบ่อยครับสมัยแต่กี้ ซุมื้อบ่ปานใด ยากนำงานนำแหน่ ยากนำคาเมาเหล้านำแหน่ ตกแลงมาเมาก็บ่อยากไปไสครับได้กินแล้วก็บ่ไปบ่ไปไส วิ่งเรื่อยๆครับ เจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบร้อย เอ่อคลิปนี้ผมสิบ่ตัดครับบ่ตัดต่อเลยสิลงเบิดเลยล่ะ แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองนาที สิบสองนาที เดี๋ยว เดี๋ยวผม ขอโอ้ย ใส่เนาะหาบ่ชอบ ลืม แมสปิดปากครับที่เขามาบ่เดี๋ยวขอหาแมสปิดปากก่อนบ่มีแมสปิดปากเขาสิบ่ให้เข้าหน้างานนี่ครับ เพราะช่วงนี้เพิ่นรักษาระยะ รักษาก็โควิดเพิ่น ให้ป้องกันครับและป้องกันการแพร่เชื้อเพิ่นว่า คลิปแรกครับคลิปแรก คลิปแรกที่ที่ ที่ลงคลิปแล้วก็เว้าครับทุกคลิปบ่ค่อยได้เว้าครับมัน มันบ่เคย ลองลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ฟังออกแหน่บ่ออกแหน่ก็ ค่อยๆจับใจความเอาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิคลิปหน้าครับสิพยายามปรับปรุงให้มันดีกว่านี้ครับ เว้าบ่ เว้าบ่เก่งแต่ถ้าได้กินเหล้าแล้วเว้าเก่งเด้เว้าเก่งก็เว้าบ่รู้เรื่องรู้ราวพร้อม เว้าไปเลยแหล้วถ้าได้กินเหล้า คลิปนี้ครับบ่ได้กินเหล้าครับบ่ได้กินเบียร์พร้อมเพราะว่าการขับรถครับย้านฟุย้าน อืมดวงดวงดีครับ <laughs> พ้อด่านเลยบ่กล้ากิน แต่ว่าเขาก็บ่มีด่านแล้วเนาะด่าน แอลกอฮอล์ครับบ่เห็นบ่เห็นโดนแล้ว ปกติเส้นนี้มันก็สิมีอยู่หน้าบ้านหน้าปากซอยครับหน้าทางเข้าบ้านนี่ ด่านบางขุนเทียน แล้วก็อ่าแถวประกันสังคม สิมักตั้งขากลับก็ขาขาขากลับก็ อยู่ก่อนฮอด อืมวงแหวนครับก่อนฮอดเอ่อขึ้นทางด่วน เอ่อบางขุนเทียนครับ ด่านบางขุนเทียน วนเข้าหมู่บ้าน เอ่อนิสานครับ ถนนบางกะดีครับนี่เขากำลังก่อสร้างสะพานข้ามแยกหรือเปล่า หรือเอ้ยก่อสร้างสะพานกลับรถนะ แถวพอแถวนี้บ่มีแยก รถสิหนาๆแน่ครับรถอยู่แถวหน้าเซ็นทรัลเวสเกตครับรถสิ อืมเต็มทุกเลนแหน่จักหน่อยหนึ่งเพราะแถวนี้ มันรถเข้ารถออกครับ ตอนนี้เซ็นทรัลเวสเกตครับ เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ บางใหญ่ครับก็เลยหนีไปเฮาก็ เฮาก็สิออกเด้ ออก อืมเพราะว่า เฮาก็สิถึงเป้าหมายเฮาถึงที่หมายครับ ถึงหม้องเล่นงานคอนเสิร์ต ตอนนี้ สองทุ่มห้าสิบกว่านาทีแล้ว ผมคิดว่าเก้าโอ้สามทุ่มน่าสิไปฮอด ไทรน้อยสุพรรณครับ โอ้ไกลเติบอยู่เดะเนาะ แล่นรถแปดสิบแล่นรถ เฉลี่ยแปดสิบนี่สิบ สิบห้านาทีเหรอ ไปฮอดก็สิประมาณยี่สิบกว่านาทีเกือบครึ่งชั่วโมงเลยครับ ครึ่งชั่วโมงนี่ น่าสิประมาณสามสิบกิโลเนาะ ตีถิ่มๆว่าคิดว่าน่าประมาณสามสิบกิโล ทุกการเดินทางมันมีเป้าหมายครับ ว่าแต่สตาร์ทรถออกมีเป้าหมายโลดสิไปซื้อกับข้าวแหน่ ไปเที่ยวแหน่ ไปหาผู้สาวแหน่ไปหั้นไปนี่แหน่เนาะ เส้นทางหลักกับภาคอีสานก็ได้ครับเส้นนี้เส้นหนึ่งเส้นวงแหวน รอบนอกฝั่งตะวันตกครับรอบนอกเส้นนี้สิไปทะลุแถว บางปะอิน อีกบ่โดนครับน่าสิปี หกสี่หกห้าหรือหกเจ็ดบ่ เส้นทางด่วนใหม่เขาก็สิสร้างแล้วเราก็สิได้ แล่นถึงทางด่วนใหม่กทมนครราชสีมา ครับตอนนี้เราถึงวัด หน้าวัดราชประดู่ นี่ ไซน้อยชิดซ้ายครับ ไซน้อยชิดซ้ายเราก็ต้องซ้ายเด้บัดนี้ ถ้าบ่ซ้ายแล้วบ่มีทางออกสิได้กลับรถไกล ซ้ายนำเพิ่นก่อน ขี่นำดากรถสิบล้อนี่ครับ ใส่บ่ทางออกครับ เปิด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  เอ๊ อืม ต้องชิดซ้ายนะครับ เห็นป้ายโลตัส เตียนเจ็ดโกแล้วเจ็ดโกแล้วต้องชิดซ้ายครับ มิฉะนั้นมันสิเลย สิเลยซอย เลยซอยแล้วก็ กลับไกล ทางกรุงเทพบ่คือทางบ้านนอกเรา อืมนี่ไซน้อย รู้ว่ามันสิเหลือจักกิโลบ่ได้ตั้ง จี พี เอส ไว้ อืมแต่ว่าแถวนี้เคยมาเรื่อยอยู่ก็เลย เลยเลยเลยบ่ได้ตั้งมัน น่าสิเหลือบ่ไกลดอกครับ นั่งท่ารถเมล์ครับผู้สาวครับผู้สาวนั่งท่ารถเมล์ เลิกงานนั่งท่ารถเมล์กลับที่พักกลับบ้านพัก มื้ออื่นทำงานมื้อสุดท้ายครับแล้วก็เป็นมื้อวันหยุดเนาะวันอาทิตย์ หรือว่าผู้ใดหยุดยาวก็สิหยุดแต่วันที่สิบพู้นล่ะ สิบถึงสิบสองบ่ เดือนสิบสองสิบสามเนาะครับสิบสามสิบสามวันอาทิตย์ ยาวสี่วัน หยุดดูครับหยุดหลายครับเดือนนี้ เดือนธันวา ว่าสิบแปดสิบเก้าหยุดอีกสิบแปดสิบเก้าแล้วก็สิหยุดปีใหม่ยาวเลยบัดนี้ โอ้ยหลายมื้อเด้ปีใหม่มันหยุดห้าหกมื้อเด้อ สงกรานต์ปีหน้าแฮ่งหยุดหลายครับเกือบสิบมื้อ แมคโครแมคโครไทรน้อย โครไทรน้อย ลืมเอาเอ่อเขาเอิ้นอิหยัง ไม้กันสั่นมา ผมจับเอา <laughs> จับไปนำขับ ขับไปนำ ตัวยึดใส่หน้ากระจกยึดทับโทรศัพท์มัน อยู่รถอีกคันหนึ่งครับ บ่ได้เอามา เอ่อบ่ได้ตั้งใจว่าสิถ่ายคลิป แบบนี้ครับ <laughs> ได้ลองเบิ่งเมื่อกี้ลองเบิ่งคิดม่วนได้ลองเบิ่งครับ โอ้หมาที่เนี่ยอยู่ในท้ายรถคันเนี้ยนี่ เห็นดิ้นดอกแดกดอกแดกดอกแดกเลย เอ้ยอยู่ไหนน้อ การไฟฟ้า ไทรน้อยอยู่ไสบ่ การไฟฟ้าไทรน้อยมันอยู่ไสน้อ โอ้บ่แม่นอยู่ กลางซอยบ่ เห็นแต่ไฟแสงสีครับบ่รู้ว่ามันอยู่ไส อยู่แถวนี้บ่ แหม โอ้ยอยู่ไสเนาะ หาบ่พ้อเนาะนี่เนาะ แต่ว่าเบิ่งในแผนที่เห็นมันติดอยู่ มันอยู่ ติดถนนนี่ การไฟฟ้าไทรน้อยข้างการไฟฟ้าไสน้อ ยินดีต้อนรับ เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง อืม แถวนี้เป็นเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง แสงสีครับแสงสียาม ยามกลางคืนครับกลางคืนเนาะ สิล่ะครับเมืองศรีวิไล ยามกลางคืนครับ ยามกลางเว็นก็ ห่างๆแหน่ คน อ๋อนี่หรือเปล่า ข้างหน้านี่บ่ เดี๋ยวๆๆชะลอเนาะ น่าสินี่ไงนี่ครับแม่นอีแม่น วี ฟู้ด บ่ครับ เห็นป้ายอยู่ บ่บ่แม่น แต่ว่าไฟสีแบบนี้น่าสิแม่นงานครับ ถึงงานนะครับคิดว่า นี่เด้ครับนี่งานนี่งานนะนี่งาน โอ้งานอยู่ข้างในครับงานอยู่ข้างใน ที่ว่าเรานี่ไง วี ฟู้ด ครับ ของนี้หรือเปล่า มันจอดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องถอยหาหมองจอดก่อนครับ เดี๋ยวผมโทรหาหมองจอดก่อนเนาะ ครับ